ว่าจะเตรียมไป ทำเป็นซุ้ม คุณก้อง เราจะเตรียมทำไปเป็นซุ้มที่สวนนะ แล้วก็เอามาวางอนุบาลเอาไว้นะครับ มันแป๊บเดียวอ่ะ มันออกผลแล้ว
ประมาณเดือนเดียวเนาะ
ไม่มีใบรูดไปประมาณเดือนเดียวมันออก แล้วก็จริงๆผมจะเตรียมต้นเนี่ยเอาไปปลูกเป็นเขาเรียกว่าทำเป็นซุ้มที่สวนป่าผลไม้นะคุณดูดิ ยังไม่ได้ไปเลยแค่วาง วางอนุบาลเอาไว้ มันออกเยอะ
แต่ว่าหวานแหละหวาน
เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่ผมแนะนำให้ปลูก เพราะว่าปลูกง่ายมาก เด็ดไปปักเนี่ยก็เป็นเลย แล้วผลก็กินอร่อย แล้วก็ไปทำคอมบูชาก็อร่อย ใบก็ไปทอดกินได้ โอ้โห ดีนักแลเลย คุณสามารถปลูก นะครับ แล้วก็เรียนรู้การขยายพันธุ์การเก็บเมล็ดพันธุ์อย่างเช่นหม่อนเนี่ยง่ายมาก เอาไปตัดปักชำปักปลูกง่ายมากๆ เราก็จะปลูกครั้งเดียวเราก็มีกินไปตลอดร่วง กินไม่ทันเลยนะคุณดูดินะครับ นี่ผมก็เพาะต้นลำไยเอาไว้เนี่ยครับลำไย คิดตันนะครับ ด้วยเพราะปลูกต้นไม้ก็มีประโยชน์ต่อโลกของเราปลูกต้นไม้ก็มีประโยชน์ต่อลมหายใจของเรานะครับ ดูอยู่ปลูกต้นไม้คนละต้นสองต้นช่วยลดภาวะโลกร้อนนะครับขอให้ทุกคนสดชื่น